ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ เช็คพื้นที่ด่วน 50 จังหวัดพกร่ม แอดมินก็ขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเที่ยงของวันศุกร์ที่ 21 มกราคม โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝน 50 จังหวัด จากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมาประกาศพยากรณ์อากาศประจำวัน โดยพื้นที่ฝน 50 จังหวัดในวันนี้ที่ต้องเฝ้าระวัง ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร ตาก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากในวันนี้จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อน ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ แต่ยังคงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยฝนในวันนี้มากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคเหนือฝน 60% ของพื้นที่ รองลงมาอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกฝน 40% ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 30% ของพื้นที่ และฝน 10% ของพื้นที่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ส่วนฝนน้อยที่สุดของวันนี้อยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆบางส่วน มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ